หลักสูตรการทำยาหม่องสมุนไพร โดย กศน.ตำบลยอด พาราฟินกับวาสลีน
นะครับ นี่นะ นี่อ่าขยานะครับขยามาโตเนี่ย กินของขนาดนี้นะ
เสร็จแล้วใส่การบูน
ถ้าน้ำแม่ออกจะหอมนะย้ำย้ำนะ
กระบุนที่ขีดอ่ะขีด
อ่ากึ่งขีด
เดี๋ยวอันนี้ใส่แล้วปิดไฟเลย
อ่า
ก็
เอานี้นี่ใส่ปิดไฟปิด
ปิดไฟปิด ปิดไฟแล้วก็เอาไอ้
เมนทอนอันนี้
แสบเลย
อ่าใส่เลยนะครับสีเหลืองล่ะ
อันนั้นอันนี้อันนั้น อันนี้อันนี้อย่างก็
อันนี้น้ำมันแก้วทอดปูเลยขมิ้นปูเลย
น้ำมันน้ำมันทอดปูเลย
อ่าน้ำมันทอดไปเลยครับ ย้อนทอดไปตอนขั้นแรกตอนแรกนอก
สาระแหน่
สาระหนึ่ง
หอมดวน
กินสาระแหน่หอมดวน
ครับโอเคผลเซ็ต ผลน้อยๆนึงนะครับนอก
คนเห็น
ผลต่อไปเราจะตัดอันนี้ละ อองมึงไง ลืมอย่าเอามาเอามือ
จด
แม่
เป็นการยืมตัวเนาะ